อ่าตอนนี้เราก็มาอยู่ที่จุดชมวิวนะคะ วันนี้ก็ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ จากภาพที่มีคนแชร์ไปว่าชะอำพอสร้างเขื่อนกันคลื่นแล้วมันจะไม่มีหาดจริงๆแล้วมันไม่จริงนะคะ สถานการณ์ดีขึ้นแล้วนะคะ เขาก็พร้อมใจกันเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยว ตรงนี้ก็เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งนะคะ สวยมาก มันไปทะลุหาดเจ้าสำราญก็ได้ ปึกเตียนก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ายังคึกคักเหมือนเดิมไหมตอนนี้เราถนนหน้าโรงพยาบาลชะอำนะคะ ก็ขวามือนี่ก็จะเป็นซีแซบตอนนี้ก็ยังปิดอยู่ ปิดมานานมากตั้งแต่ช่วงโควิดนะคะ ก็อย่างว่าเนาะ คือชะอำเรามันก็เป็นเมืองท่องเที่ยว พอไม่มีนักท่องเที่ยวมันก็ค่อนข้างจะซบเซาลงไป แล้วก็ร้านอาหารต่างๆ เขาก็มีมาตรการของทางราชการด้วย เพราะฉะนั้นเปิดไปมันก็อาจจะไม่คุ้มค่าไม่คุ้มทุน บางเจ้าก็คือปิดดีกว่านะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพอสถานการณ์ดีขึ้นแล้วนะคะ เขาก็พร้อมใจกันเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยว ก็หวังว่าสถานการณ์ดีขึ้นเนาะ เราคนอำเภอชะอำเนี่ยก็จะได้มีโอกาสต้อนรับนะคะ ต้อนรับนักท่องเที่ยวเนาะ ต้อนรับเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็หวังใจกันเนาะ เมื่อกี้คุยกับแม่ค้าเอ่ยอะไรเอ่ยก็คืออยากให้คนไทยเนี่ยมาเที่ยวไทยก่อน ก่อนที่จะไปถึงขั้นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ ขวามือก็จะเป็นโรงพยาบาลชะอำนะคะเขาค่อนข้างคึกคักนะคะ วันนี้รถลาอะไรก็เยอะ เยอะขึ้นมากนะคะ สัปดาห์นี้เป็นวันอาทิตย์ด้วย แล้วคือแบบเยอะขึ้นมากๆตรงนี้ก็เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งนะคะ สวยมาก มันไปทะลุหาดเจ้าสำราญก็ได้ ปึกเตียนก็ได้ แล้วก็ไปแหลมผักเบี้ยก็ได้นะคะ แล้วก็สุดทางมันก็จะไปออกคลองโคนขวามือก็จะเป็นร้านยาวซีฟู้ดนะคะ ร้านอาหารซีฟู้ด แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นร้านแชมป์ ร้านหมูกระทะ เป็นร้านน้ำจิ้มสูตรเด็ดของชะอำของเรานะคะ เป็นร้านแรกๆในชะอำนี่แหละ ตั้งแต่สมัยยัง ยังไม่หมูกระทะยังไม่ได้เป็นที่นิยมมากนะคะ ชาบูยังไม่เป็นที่นิยมมากเท่าไหร่ เดี๋ยวเราก็จะพาไป เลี้ยวเข้าไปนะคะ ทางวัดเนรัญชราราม การจราจรค่อนข้างจะ ติดขัดสักนิดนึงนะคะวันนี้ อืดนะเราต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ นี่ อันนี้เป็นทางข้างหลังนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ทางหน้าหาด เดี๋ยวเราจะทะลุไปทางหน้าหาด หาดชะอำ ตรงนี้จะเป็นชะอำเอ่อชะอำเหนือ ถ้าใครที่เคยมาก็คือจะรู้จักวัดเนรัญชรารามนะคะ จะอยู่ชะอำเหนือสุดหาดชะอำเลย อยู่ใกล้กับร้านอาหาร ไม่แน่ใจว่าเป็นเม็ดทรายหรือว่า หรือว่าหรือว่าอะไร นี่ไง ข้างหน้านี่คือครัวเม็ดทรายจริงๆด้วย เราเจอป้ายแล้วชายหาดชะอำ เราก็เลี้ยวขวาไปนะคะ นี่ก็ซ้ายมือก็จะเป็นทางลงหาดนะคะ ตรง วัดเนรัญชราราม ปิดแมสก่อน ใส่แมสก่อน อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ายังคึกคักเหมือนเดิมไหม มันต้องคึกคักกว่าเดิมไหม เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยชะอำค่อนข้างเงียบเหงามาก ตอนนี้ก็เริ่มจะมีข่าว เริ่มจะเปิดเริ่มอะไรกันแล้วนะคะ เพจเพจเพจ Facebook หลายๆเพจที่ในจังหวัดเพชรบุรีก็เริ่มมีการมาถ่ายบรรยากาศแถวนี้ไปแล้ว อัปเดตกันแล้วก็มีการแชร์ออกไปนะคะ มีการแชร์ออกไปแล้วก็ทำให้มีคนมาเที่ยวเยอะขึ้นนะคะ อ่าตรงนี้ก็วิวค่อนข้างจะดีนะทุกคน
รถเยอะมาก
ถือว่าเยอะนะรถเยอะมาก แล้วก็เราก็ขับช้าไปหน่อยก็โดนแซงไปแล้ว จริงๆเราน่าเช่าจักรยานปั่นเนาะ ปั่นแล้วก็ถ่ายไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ อืดลุกขึ้น ชะอำเหนือมันก็จะมีที่จอดรถเยอะหน่อยนะคะ อย่างที่เห็นกัน เพราะว่าพื้นที่ชายหาดเนี่ยมันยังถือว่าเยอะอยู่ พื้นที่ที่เป็นหาดทรายเป็นเป็นพื้นที่ทรายตรงนี้มันยังเยอะอยู่ ก็มาจอดแถวๆนี้กันก็ได้นะคะ การจอดก็เป็นระเบียบเรียบร้อยดี แล้วก็มีร่มมีอะไรค่อนข้างจะดีหน่อยหนึ่ง ก็สงบดีนะคะ ตรงนี้ ของขายวันนี้ก็ยังไม่ได้คึกคัก คือหมายถึงว่า ร้านค้าเอ่ย หรือว่าคนที่มาขายของอะนะคะ ก็ยังไม่ได้มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็เริ่มกลับมานะคะ เริ่มกลับมากันแล้ว เพราะว่าอย่างที่เห็นรถก็เยอะอยู่เหมือนกัน สำหรับใครอยากมาเที่ยวนะคะ ชะอำก็ใกล้กรุงเทพมากๆเลย มาเที่ยวได้นะคะ แต่ว่าในส่วนของการล็อกดาวน์ก็ ยังคงที่จะ มีมาตรการ สำหรับรถนะคะที่ขับอยู่บนถนนก็ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะโฟลว์ไม่ไม่ติดขัด ตรงนี้จะเป็นหน้าโรงแรมเมธาวลัยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น จริงๆมันมันเป็นชายหาดสาธารณะเนาะ แต่ว่าโรงแรมน่าจะมีการ ดิวขอใช้พื้นที่ตรงนี้ ตรงนี้พื้นที่ ที่เป็นพื้นทรายที่จอดรถก็จะเริ่มน้อยลงนะคะ ก็จะจอดได้แบบคันสองคันซ้อนคันกัน เพราะว่าเริ่มและเริ่มจะมาใกล้จุดชมวิวแล้ว ก็มีทั้งคนที่มาจะกลับแล้วนะ คนที่เพิ่งมาก็มีเหมือนกันนะคะ ถือว่าเยอะนะคะตรงนี้ อ๋อ มีการจอดซ้อนคัน พอมันซ้อนคันกันก็เลยจะต้อง ถอย ถอยออกมาเพื่อให้คันข้างในได้ออกนะคะ เออ มันก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ ถ้าจอดซ้อนคันกันนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ ตรงนี้ชะอำเหนือนะคะ เท่าที่เราดูก็คือ ชะอำเหนือยังไม่ได้มีการสร้าง แบรีเออร์ ยังไม่ได้มีการสร้างเขื่อนกันคลื่นนะคะ เพราะตามที่เราเห็นแชร์กันตาม อินเทอร์เน็ตต่างๆชะอำมันจะมีการสร้างเขื่อนเอาไว้กันคลื่น เหมือนทางภาคใต้ ก็มาเที่ยวกันได้นะคะ ทางฝั่งชะอำเหนือเนี่ยยังเป็นชายหาดอยู่ ยังมีทางเดิน แต่ว่าวันนี้เรามาบ่าย พอเรามาบ่ายน้ำมันขึ้น ชะอำมันยังมีหาดอยู่นะคะ จากภาพที่มีคนแชร์ไปว่าชะอำพอสร้างเขื่อนกันคลื่นแล้ว มันจะไม่มีหาดจริงๆแล้วมันไม่จริงนะคะ เพราะว่าตอนภาพที่เขาถ่ายไปอ่ะ มันเป็นตอนที่น้ำมันขึ้น พอน้ำมันขึ้นทรายเอยอะไรเอยหาดเนี่ยมันก็น้ำมันก็ท่วมใช่ไหมคะ แต่ว่าช่วงที่น้ำมันลงเนี่ย ชะอำยังมีหาดอยู่นะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวแล้วนะคะทุกคน อ่า จุดชมวิวแล้วก็มี เอ่อ กรมหลวงชุมพร ถ้าเข้ามาทางสี่ เอ่อ สี่แยกไฟแดงนะมันจะเห็นชัดมากๆเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเราจะจอดได้ไหม จะได้ไปเก็บภาพให้ อ่า ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่จุดชมวิวนะคะ จะมีหมึกมีปู เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไง แต่ว่า วันนี้ก็ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ มีจุดชมวิว สำหรับใครที่ถึงจุดชมวิวนะคะ ก็ กว้างขวาง ชะอำมันยังมีหาดอยู่นะคะ จากภาพที่มีคนแชร์ไปว่าชะอำพอสร้างเขื่อนกันคลื่นแล้ว มันจะไม่มีหาดจริงๆแล้วมันไม่จริงนะคะ เพราะว่าตอนภาพที่เขาถ่ายไปอ่ะ มันเป็นตอนที่น้ำมันขึ้น พอน้ำมันขึ้นทรายเอยอะไรเอยหาดเนี่ยมันก็น้ำมันก็ท่วมใช่ไหมคะ แต่ว่าช่วงที่น้ำมันลงเนี่ย ชะอำยังมีหาดอยู่นะคะ